สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านและสวัสดีกับ member ของเราทุกๆท่านด้วยนะครับในเนื้อหานี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องบทสัมภาษณ์ของผู้ที่ชนะการแข่งขันเทรดอันดับที่2นะครับก็คือการแข่งขันเทรดบัญชี Demo ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2023 นี้นะครับเป็นหนึ่งในบุคคลที่หลายๆคนเลยนะครับสมาชิกของเราหลายๆคนก็อยากที่จะให้ผมสัมภาษณ์เพราะว่า เทรดเดอร์ที่ได้อันดับที่ 2 นี้ชื่อว่าพี่นิดนะครับก็มีโปรไฟล์มี performance ในการเทรดที่อาจจะมีอัตรากำไรนะครับไม่ได้สูงเท่าผู้ที่ได้อันดับที่1เนาะแต่ว่าพี่นิดนั้นสามารถที่จะกดค่าดอดาวเอาไว้นะครับเรียกได้ว่าค่าดอดาวเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยแต่ว่ามีอัตรากำไรสูงถึง 1,400% นะครับเรียกได้ว่าพอร์ตบัญชีการแข่งเทรดของพี่นิดนั้นเป็นที่จับตามองในกลุ่มของชุมชน UHAS เป็นอย่างมากเลยนะครับดังนั้นในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของบทสัมภาษณ์ที่เรานั้นได้ส่งคำถามให้กับพี่นิดนะครับซึ่งแน่นอนครับก็จะเป็น 10 คำถามที่เราก็จะถามเทรดเดอร์ผู้ชนะคนอื่นๆด้วยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยเรามาดู MyFX Book ของพี่นิดกันก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราดูจาก MyFX Book นะครับเราก็จะเห็นได้ว่า มีอัตรากำไรที่สูงแล้วก็ดอดาวแทบจะเป็นศูนย์เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามีดอดาวอยู่ที่ 0.01% เท่านั้นเองอันนี้เราผูกบัญชีไว้กับ MyFX Book นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าดูจากประวัติเนี่ยดูจากประวัติเราก็เห็นได้ว่าพี่นิดเทรดไปทั้งหมด 11 ออเดอร์นะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าดูจากสายตาของผม ดูจากภาพรวมนะครับ ผมคิดว่าพี่นิดแทบจะเข้าถูกทางแบบ แทบจะ 100% นะครับเพราะว่าดูจากออเดอร์ที่ ติดลบนะครับก็คือมีอยู่3ออเดอร์ที่ติดลบถ้าเกิดว่าดูจาก3ออเดอร์ที่ติดลบเนี่ยดูจากระยะเวลาในการถือออเดอร์นะครับอย่างออเดอร์แรกสุดที่ติดลบนะครับพี่นิดถือไป9วินาทีผมคิดว่าอันนี้ไม่น่าจะเป็นการเข้าออเดอร์โดยทั่วไปนะครับอันนี้น่าจะเป็นการเข้าออเดอร์แล้วก็ ปิดออเดอร์กระทันหันเลยนะครับอาจจะเข้าผิดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่า9วิเนี่ยมันไม่ใช่การเทรดโดยทั่วไปนะครับและ2ออเดอร์ข้างบนนะครับที่มีการขาดทุนพี่นิดนั้นก็มีการถือออเดอร์เพียงแค่2วิเท่านั้นเองนะครับดังนั้นผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าดูจากสถิติการเข้าออเดอร์จริงๆเนี่ยพี่นิดน่าจะเข้าถูกทางแบบ 100% ยกเว้นออเดอร์ที่แบบมีการเข้าพลาดนะครับหรือเข้าผิดก็เลยทำให้มีการขาดทุนอยู่ที่3ออเดอร์นะครับแต่ว่ามีออเดอร์ที่ได้กำไรอยู่ที่8ออเดอร์นะครับถ้าเกิดว่าดูจากระยะเวลาในการถือออเดอร์ถ้าเกิดเราดูจากภาพเนาะเราก็จะเห็นได้ว่าออเดอร์ที่ได้กำไรเยอะๆเป็นการถือออเดอร์แบบ1วันก็ถือว่าถือค่อนข้างที่จะไม่เร็วจนเกินไปก็ถือว่าถือออเดอร์แบบไว้ใจในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับดังนั้นการเข้าของพี่นิดถ้าเกิดว่าผมเดาเบื้องต้นนะน่าจะเป็นแบบ sniper เลยนะครับเป็นพลซุ่มยิงที่ ยิงออเดอร์ทีก็ค่อนข้างที่จะแม่นทีเดียวครับ อันนี้ก็คือภาพรวมพอร์ตในการแข่งขันทั้งหมดของพี่นิดนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า 10 คำถามที่เราได้ส่งให้กับพี่นิดนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ข้อแรกครับก็คืออยากให้พี่นิดแนะนำตัวเองเนาะพี่นิดก็แนะนำตัวเองว่าชื่อพี่นิดนะครับ ทีนี้ผมก็เลยถามต่อไปว่า แล้วพี่นิดนั้นเทรด Forex เนี่ยมานานเท่าไหร่แล้วนะครับพี่นิดตอบว่าเทรดมา 5 ปีแล้วนะครับ ผมก็เลยถามต่อไปว่า และอะไรคือสาเหตุที่ทำให้พี่นิดสนใจที่จะเข้ามาเทรดในตลาด Forex นะครับพี่นิดบอกว่าต้องการที่จะหารายได้เสริมในตอนนั้น ทีนี้ผมก็เลยถามต่อไปว่า แล้วพี่นิดเคยลงคอร์สเรียนจากแหล่งเรียนรู้อะไรมาบ้างนะครับ หรือถ้าเกิดว่าไม่เคยเรียนเนี่ย เรียนจากช่องทางใดเป็นหลักนะครับพี่นิดบอกว่าพี่นิดนั้นเคยลงคอร์สเรียนนะครับ มาหลายคอร์สเลยทีเดียว ก็ค่อนข้างที่จะ ศึกษาหาความรู้ไม่หยุดหย่อนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งช่องทาง YouTube ที่เป็นวิดีโอฟรีนะครับ แล้วก็วิดีโอคอร์สเรียน รวมไปถึงคอร์สเรียน UHAS ด้วยนะครับ เพื่อที่จะหาแนวทางใหม่ๆแหมอันนี้ผมไม่ได้เขียนเองนะครับ อันนี้พี่นิดเขียนมาบอกนะครับ ทีนี้ข้อที่ 5 ครับ ผมก็เลยถามไปว่า อะไรคือสิ่งที่พี่นิดคิดว่าเป็นสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในการเทรดนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบทเรียนที่อยากที่จะให้คนที่เข้ามาเจอทีหลังเนี่ยได้รับเป็นบทเรียนนะครับพี่นิดบอกว่าสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดเลยก็คือในช่วงปีแรกในการเรียน และตอนนั้นเนี่ยไฟแรงเป็นอย่างมากครับ ได้กำไรสูงถึง 300%อันนี้เป็นกำไรที่ทำโดยทำตามแผนนะครับ ก็คือเทรดตามแผนทุกอย่างได้กำไร 300%เลย และสุดท้ายครับพอที่ได้กำไรมา 300%เนี่ยก็แตกไปใน 1 วันเท่านั้นเองนะครับ สาเหตุที่แตกก็เพราะว่า overtrade นั่นเองครับคำว่า overtrade ก็เลยกลายเป็นหนึ่งใน key message หลักที่พี่นิดอยากที่จะบอกว่ามันคือสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในการเทรดของพี่นิดเลยก็ว่าได้ครับ และทีนี้ครับผมก็เลยถามไปว่าพอบอกได้ไหมครับว่าเทคนิคอะไรที่ชอบที่สุดในการเทรดนะครับพี่นิดบอกว่าพี่นิดนั้นจะชอบเทคนิคการเข้าเทรดด้วยจุดกลับตัวฟิโบนัชชีนะครับก็คือพี่นิดนั้นจะค่อนข้างที่จะชื่นชอบในการหาจุดกลับตัวจากฟิโบนัชชีนะครับใน time frame รายวันขึ้นไป อันนี้ผมก็อยากที่จะ tie-in นิดนึงนะครับ ก็คือในช่องของเราก็มีการรวบรวมเนื้อหาจัดได้ว่าเป็นหนึ่งในคอร์สเรียนของฟิโบนัชชีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยากที่จะเข้าดู สามารถที่จะดูใน playlist ช่องของเราได้เลยนะครับ เพราะว่าเราก็มีการรวบรวมตั้งแต่ พื้นฐานจนไปถึงขั้นสูง รวมไปถึงเทคนิคการวิเคราะห์กราฟด้วยฟิโบนัชชีของเทรดเดอร์ต่างประเทศคนอื่นๆด้วยนะครับ อันนี้ฟรีนะครับ ไม่มีupsell ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ และข้อที่ 8 ครับ ผมก็เลยถามไปว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเทรดที่จะทำให้เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการเทรดได้นะครับพี่นิดตอบมาว่าเป้าหมายครับ เนื่องจากว่าการเทรดนั้นมันมีหลายระบบเป็นอย่างมากเลยครับ มันมีหลายระบบที่จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะทำกำไรจากมันได้ แต่นั่นอาจจะไม่ใช่ระบบที่เหมาะกับเราก็ได้ ดังนั้นครับเขาเลยบอกว่า ถ้าเราเนี่ยอยากที่จะประสบความสำเร็จในการเทรดและอยากมีความสุขในการเทรดเราควรที่จะมีเป้าหมายแล้วก็หาระบบเทรดที่เหมาะกับเรานะครับพี่นิดก็ยังมีการแชร์ประสบการณ์ของตัวเขาเองออกมาด้วยนะครับเขาบอกว่าในช่วงปีแรกที่เขาเทรดนั้นเขาจะเทรดในรูปแบบสั้นๆครับ และตอนนั้นเนี่ยก็ได้กำไรด้วยนะครับแต่เขารู้สึกว่าไม่มีความสุขเลยเหมือนทั้งวันเนี่ยเขาหมดเวลาไปกับการนั่งอ่านกราฟนั่งดูกราฟและเป้าหมายของเขาในตอนนั้นก็คือเขาอยากที่จะมีรายได้เสริมจากการเทรดแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการนั่งเฝ้ากราฟซะส่วนใหญ่เลยนะครับทีนี้เขาก็เลยเปลี่ยนมุมมองในการเทรดก็คือเริ่มไปหาจุดกลับตัวในการเทรดดีกว่าหาจังหวะดีๆในการเทรดดีกว่าโดยไม่ต้องเอาเวลาส่วนใหญ่ไปเฝ้ากราฟนะครับอันนี้ก็คือ หาเทคนิคที่เหมาะสมกับเป้าหมายของตัวเราเองนะครับ และข้อสุดท้ายครับผมก็เลยถามว่าและพี่นีนั้นมีอะไรที่อยากที่จะฝากถึงเทรดเดอร์มือใหม่ไหมนะครับเขาบอกว่าผมเชื่อว่าเทรดเดอร์ทุกคนนั้นจะมีความเก่งของตัวเองครับจงหาเป้าหมายและระบบการเทรดของตัวเองให้เจอสิ่งที่จะทำให้เราหาความเก่งของตัวเองให้เจออย่างรวดเร็วหรือว่าทำให้มันเร็วมากยิ่งขึ้นได้เนี่ยมันมีอยู่2เรื่องครับก็คือลงมือทำไปเลยแล้วก็จดการเทรดของเราด้วยครับจะทำให้เราเห็นตัวเองได้ชัดเจนและก็ไวมากยิ่งขึ้นครับและข้อสุดท้ายครับอันนี้ก็อยากที่จะให้พี่นิดนั้นแนะนำสำหรับผู้ที่สนใจอยากที่จะเข้าร่วมการแข่งขันเทรดแต่ก็ยังลังเลอยู่ว่าไม่รู้ว่าจะเข้าร่วมดีไหมเพราะว่าในเร็วๆนี้นะครับในเดือนเมษายนปี 2023 นี้เราก็มีกิจกรรมแข่งเทรดอีกรอบครับเราก็เลยอยากที่จะให้พี่นิดนั้นช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมว่าการเข้าร่วมแข่งขันกับ UHAS นั้นมันดีหรือเปล่านะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน feedback ที่เราก็อยากที่จะได้รับจากผู้เข้าร่วมการแข่งขันด้วยนะครับพี่นิดบอกว่าเชิญชวนเลยครับอย่างที่ผมบอกนะครับอันนี้ก็คือพี่นิดเขาบอกว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยการลงมือทำจะทำให้เรานั้นเก่งมากยิ่งขึ้นนะครับและ UHAS นั้นเป็นอีกหนึ่งช่องทางดีๆมีทั้ง YouTube แล้วก็มีระบบเทรดมีชุมชนของเทรดเดอร์มีกลุ่มไลน์ของตัวเองที่เอาไว้แลกเปลี่ยนความรู้และที่สำคัญฟรีครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นบทสัมภาษณ์ทั้งหมดที่เราได้มีการสอบถามกับผู้ที่ชนะอันดับที่2นะครับหวังว่าเรื่องราวในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะจุดแรงบันดาลใจจุดไฟให้กับคุณผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อยเช่นเดียวกันครับและผมก็หวังเป็นอย่างมากว่าเราจะได้มาพบกันในเวทีการแข่งขันในรอบต่อไปครับขอบคุณสำหรับการรับฟังถึงตรงนี้นะครับไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปวิดีโอหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรอย่างไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด